จะมาเอาแบบชีวิตอะไรเงี้ยใช่ไหม
มีนะ มีครั้งหนึ่งนะเขามาแทนเราอะมาแทนร่างพี่นิกกี้เชื่อปะไม่รู้อะไม่รู้ว่าคนเชื่อไหม
ผมมันเป็นคนไม่ได้งมงายแต่ผมก็ไม่ได้ลบหลู่ผมเป็นคนฟังได้
อันเนี้ยคือก็ไม่ได้เป็นคนกลัวผีและคิดว่าตัวเองจิตแข็งมากพอเพราะว่ารู้สึกว่าแยกแยะออกแล้วดิว
วิญญาณได้
วิญญาณได้ดิวกับเรื่องพวกนี้ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันมีครั้งหนึ่งที่มันรู้สึกว่ามันหนักหนาเกินไปคือตอนที่แบบเราไปถ่ายหนังนอก
หนังจากประเทศอะไรแต่บัน
หนังจากประเทศสวิสค่ะ
คุณเล่นหนังสวิตเซอร์แลนด์เลยเหรอโอ้เก่งนะเนี่ย
ใช่ค่ะที่ผู้สร้างเป็นแบบสวิตเซอร์แลนด์ใช่แล้วคือ location ที่เราใช้ถ่ายมันเป็นแบบโรงแรมร้างโรงแรมคือโรงแรม
ที่ไทยป่ะหรือที่เมืองนอก
ที่ขายบริการที่ไทยที่ขายบริการจริงๆที่มันยังเป็นแบบบันไดขั้นบันไดเป็นพรมแดงๆแล้วเป็นโค้งๆตู้กระจกอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแล้วมันร้างแล้วมันก็มีค่ะคือแต่ละที่มันเป็นที่ที่แบบมีเรื่องมีราวมี story อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราถ่ายในเวลากลางคืนตั้งแต่ทุ่มหนึ่งจนถึง7 โมงเช้าแล้วใช้ชีวิตอยู่อย่างนั้นทุกวันทุกวันอยู่ตรอกซอกซอยที่มันมีหนูมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะพลังงานมันเป็นพลังงานลบแล้วมันดันมีที่หนึ่งที่มันมีเคสจริงๆว่าแบบมันมีการฆาตกรรมเกิดขึ้นของแบบผู้หญิงขายบริการใช่ใช่ใน
ในนั้นนะ ในนั้นนะ
location นั้นซึ่งมันก็คือห้องนั้นด้วยคือถ้าเกิดทุกคนได้เห็นในหนังก็คือมันสวยจริงๆแหละ นั่นแหละแล้วคือพอเราอยู่ตรงนั้นจริงๆอะค่ะมันมีเรื่องราวที่แบบว่าหลังจากนั้นปั่นรู้สึกว่าแบบพลังงานลบมากๆปั่นเริ่มกินไม่อิ่มเริ่มนอนไม่หลับกินเท่าไหร่ก็รู้สึกว่าแบบไม่อิ่มแล้วก็เริ่มรู้สึกว่าแบบสิ่งที่พูดสิ่งที่คิดเนี่ยมันไม่ใช่ตัวปั่น
ก็ไม่อิ่ม
100% คำพูดคำจาเริ่มไม่ใช่ตัวเองการตัดสินใจเริ่มไม่ใช่ตัวเองแม้กระทั่งแบบพี่อินก็รู้สึกว่าปั่นก้าวร้าววุฒิเองอยู่ข้างๆก็รู้สึกว่าปั่นก้าวร้าวคือปั่นไม่รู้ตัวเลยปั่นมารู้ตัวอีกทีนึงว่าไม่ใช่แล้วปั่นว่าแฝงแล้วปั่นมาเห็นชัดๆเลยตอนที่แบบมันมีรูปถ่ายรูปนึงที่ถ่ายจากจอมอนิเตอร์แล้วปั่นซูมเข้าไปดูหน้าตัวเองอะมันเหมือนไม่ใช่หน้าปั่นตาปั่นโหลปากปั่นคว่ำแล้วรูปหน้าปั่นเปลี่ยนมากกว่าปั่นไปฉีดโบท็อกซ์อีกอะ
อ่า อ่า
เปลี่ยนแบบประหลาดอะเปลี่ยนแบบแม้กระทั่งปั่นดูรูปตัวเองปั่นยังบอกว่าใครวะ
อ่าอ่าอ่า อ่า
ไม่ใช่อะนั่นแหละก็เลยรู้สึกว่าเหมือนโดนแฝง
อืม
เรารู้สึกได้ถึงพลังงานว่าเขาแบบ
ครับ
เขาอยากมาอยู่กับเราอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็คุยกับเขานะก็แบบเนี่ยนั่งคุยกันไปเราก็บอกว่าเดี๋ยวเสร็จเรื่องนี้ไปวัดกันแล้วปั่นก็ไปวัดจริงๆมาให้พี่อินไปส่ง
อยู่ล่างเรา อืม
แล้วปั่นไปถือศีล แล้วปั่นก็บอกว่าในเมื่อเขาไม่มีร่างนี่เป็นร่างให้นี่มาถือศีลให้นี่มาทำบุญให้แต่ว่าหลังจากนี้เราต่างคนต่างอยู่ที่วัดไปนะอย่าตามปั่นกลับเพราะปั่นจะไปใช้ชีวิตของปั่นแล้ว
อืม มาอยู่นะ อ่า
ถือว่าปั่นทำแล้วปั่นก็ปิดวาจาเลยนะพอปั่นเข้าวัดปุ๊บปั่นก็
ไม่พูดเลยไม่อะไรเลย
นุ่งขาวห่มขาวเลย
โหเก่งว่ะ
ใช่ก็ถือศีลแปดไม่พูดกับใครกินข้าวมื้อเดียว
ครับ
แล้วก็สวดมนต์ทำวัดเช้าทำวัดเย็นแผ่เมตตานั่งสมาธิ
แล้วก็นั่ง คุย กับเขาทางจิตตลอด
เดินจงกรมใช่ค่ะแล้วก็บอกว่าเนี่ยที่ทำให้ทั้งหมดเนี่ยเอาร่างมาทำให้เนี่ยบุญกุศลที่ทำในครั้งนี้ทั้งหมดตลอดระยะเวลาที่เราถือศีลทั้งหมดอะ เราให้เขาไปหมดเลยเราไม่เอาอะไรไว้ให้ตัวเราเลยค่ะ
อืม แล้วพอออกมาจากวัดก็กลับมาเป็นปกติ
ใช่
หายเลย
งงมากคือป่านเป็นคนให้ความสำคัญกับเรื่องของการหาหมอไม่ว่าจะเป็นจิตแพทย์หรืออะไรก็แล้วแต่เพราะป่านเป็นนักแสดงบางทีป่านก็ต้องใช้หมอในการแบบ release บางอย่างใช่ค่ะแต่ว่าณตอนนั้นเคสเนี้ยค่ะเรารู้ตัวเลยว่าการหาจิตแพทย์อะ
ครับ อืม ช่วยคุยอ่ะ ไม่ได้ละ
ไม่ใช่
อืม
เหมือนปั่นรู้ตัวเองว่าเวเนี้ยปั่นจะไปหาหมอหรือว่าเวเนี้ยปั่นจะไปหาพระ
อืม อืม แต่ก็ไม่ได้แบบคุณอินกับบทเกินไปใช่ไหมตอนนั้น
ไม่ได้อินกับบทป่านเป็นคนเอาออกพี่นิกกี้ป่านทำใช่เราทำงานตั้งแต่เด็กใช่ไหม
เราออกได้ฮะ อ่า
ดังนั้นอ่ะเรารู้เลยว่าอันเนี้ยมันไม่ได้เกิดจากการอินกับบทมากเกินไป
อ่า
มันเป็นบางอย่างที่แบบ
เข้ามาแล้ว
ใช่ไม่งั้นทุกบทที่ป่านรับอ่ะมันก็หนักทุกอัน
อืม ดังหมด แล้วทำไมตอนนี้ถึงไม่เจอแล้วสัตว์สายป่าน
ปิด
เราเลือกได้ด้วย
มีคนบอกว่าที่ป่านอะเจอบ่อยๆอะเป็นเพราะว่าป่านเป็นคนใจดี
อืม
ป่านเจอป่านเห็นใช่ไหมป่านรู้ว่ามีตรงนั้นตรงนี้ป่านก็บอกว่าเดี๋ยวกลับบ้านไปทำบุญให้มันยิ่งมีเซนส์แล้วก็ยิ่งทำให้เขารู้ว่าคนนี้เป็นคนใจบุญทำให้ป่านเห็นบ่อยๆมันเหมือนมันเปิดเราก็เลยรู้สึกว่าโอเคเราทำให้คนอื่นหมดเลยอย่างป่านไปถือศีลอย่างเงี้ยป่านไปบวชใช่ปะ
อืม ครับ
ป่านอุทิศให้เขาก่อนแล้วค่อยให้ตัวเองป่านไม่ได้นึกถึงตัวเอง
อืม
มีอยู่วันนึงป่านรู้สึกว่าป่านตื่นขึ้นมาแล้วแบบไม่ได้แล้วถ้าทำบุญแล้วไม่ได้อุทิศให้ตัวเองแล้วมัวแต่มาอุทิศให้วิญญาณสัมภเวสีต่างๆอะไรอย่างเงี้ย
วิญญาณอะไรนะ อืม
แล้วเมื่อไหร่กูจะได้บุญคนปฏิบัติควรเป็นผู้ที่จะต้องได้บุญนึกออกไหมก็เลยรู้สึกว่าอันนี้ป่านไม่รู้นะคะว่าคิดแบบนี้ถูกหรือผิดแต่ป่านรู้สึกว่าคนเราคิดดีทำดีอ่ะกรรมดีทั้งหมดมันควรตกอยู่ที่คนทำใช่ไหมเราคิดดีทำดีแต่เราไปอุทิศให้คนอื่นอ่ะ
อืม อ่าพอเป็นเราเออ ที่เรา อืม ครับไม่แฟร์กับเราอืม
มันไม่มีมันไม่แฟร์กับเราเลยก็เลยเริ่มที่จะแบบหันมา สวดมนต์แล้วก็ให้ตัวเองเยอะขึ้นก็เลยโอเคไม่เป็นไร
ให้ตัวเองนะ อืม พอก่อน
กรรมของเขาวิบากของเขาก็ปล่อยเขาไปอะไรอย่างเงี้ยสู้ๆนะคะเป็นกำลังใจให้บอกเขาไปแบบนี้
อ่า ครับ อ่า ครับ